ที่เขาโตขึ้นจะต้องมีเรื่องบริหารทางด้านการเงินเท่านั้นนะคะ เรื่องคุณธรรมอย่างที่ท่านระเบียบรัฐบอกเมื่อสักครู่ก็เช่นเดียวกันสำคัญที่สุดค่ะ
อันนี้สำคัญสำคัญมากๆสำคัญยิ่งกว่าวิชาการ
ค่ะ
คนเรานะคะถ้าเก่งโดยที่ใช้ความช่อฉนหรือ ความที่ได้เปรียบคนอื่นในเรื่องการเรียน
ค่ะ
แล้วไร้คุณธรรมอันนั้นจะน่ากลัวมากเหมือนโจรที่อยู่ในสูท
ค่ะ
นะคะในสูทในเครื่องแบบในสูทซึ่งเป็นสิ่งที่อันตรายน่ากลัวเพราะฉะนั้นไอ้
ค่ะ
ลูกเนี่ยนะคะจะได้รับการปลูกฝัง ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ของระเบียบรัฐเนี่ย
ค่ะ
นะคะโดยเฉพาะคุณพ่อเนี่ยจะสอนลูกเรื่องศีลธรรมคุณธรรม ท่านเป็นครู ลูกอย่าไปนับถือคนที่เขาร่ำรวยมาด้วยการกระทำเรื่องผิดกฎหมายเป็นนายบ่อนนายการพนันหรือค้าน้ำกามเราจะได้ยินอย่างนี้มาตลอดและคุณพ่อเนี่ยจะเป็นคนที่รักศักดิ์ศรีมากๆและให้เกียรติข้าราชการมากๆ
อืม อืม ค่ะ
ใครเป็นปลัดอำเภอเป็นนายอำเภอย้ายไปอยู่ที่นั่นนะคะ
ค่ะ
คุณพ่อจะให้เกียรติเลี้ยงต้อนรับแล้วก็จะดูแลเสมือนว่าคนคนนั้นเนี่ยเขามาสร้างความเจริญให้เรา
ค่ะ
เราเป็นประชาชนเราต้องให้ความร่วมมือตรงนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่ ทำให้เรามองเห็นว่า เรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนรวมเราเห็นตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
นะคะก็ซึมซับมา คุณตาเนี่ยนะคะเล่นการเมืองท้องถิ่นมาตั้งแต่เป็นกรรมการสุขาภิบาล
อ๋อ
จนกระทั่งมาเป็นสมาชิกสภาจังหวัด
ค่ะ
ถึง5สมัย นะคะสิ่งที่ซึมซับมาก็คือมาได้กับทายาทซึ่งเป็นหลาน
ค่ะ
นะคะก็คุณตาเคยอยากเป็นผู้แทนแต่ไม่ได้สมหวังก็มาสมหวังในรุ่นลูกชาย
ค่ะ
หลานชาย
ท่านยังอยู่ไหมคะคุณตายังได้อยู่ทันไหมคะ
อ๋อเสียตั้งแต่ หลานชายยังไม่เกิดนะคะ
อ๋อ
มีลูกคนแรกคุณตาก็เสียแล้วค่ะเสียอายุ
ค่ะ
63ด้วยมะเร็งตับนะคะก็ในฐานะเป็นคนอีสานก็ขอเตือนฝากรายการนี้เลย
ปลาดิบ
กินปลาร้าดิบฉีกเป็นชิ้นๆเนี่ยลูกสาวใหญ่เป็นคนฉีกให้พ่อกินอร่อยอร่อยมาก
อ๋อ ค่ะ
นะคะปลาน้ำจืดที่มันมีพยาธิใบไม้เยอะๆเนี่ยแล้วก็กินลาบดิบกินอะไรอย่างเงี้ย
อื ม ค่ะ
นะคะมันก็เลยทำให้คุณพ่อเราต้องเสียคุณพ่อไป
ค่ะ
ตั้งแต่อายุ63ก็ยังคิดอยู่ว่าถ้าคุณพ่ออยู่คุณพ่อคงภูมิใจในตัวลูกเขย
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะลูกเขยเนี่ยก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขชาวมหาดไทยเติบโตมาจนตั้งแต่ปลัด อำเภอจนถึงปลัดกระทรวง
ค่ะ
แล้วสิ่งที่คุณพ่อคาดหวังมุ่งหวังก็คืออยากเป็นผู้แทน
ค่ะ
ลูกชายหลานชายก็เป็นแล้ว
ค่ะดูเหมือนว่าการสืบเจตนารมณ์ของการที่จะรับใช้ประชาชนของครอบครัวพงษ์พานิชจะไม่ได้หยุดแค่ตั้งแต่รุ่นคุณตานะคะมีการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันมาถึงรุ่นหลานแล้วนะคะเราพักกันตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะกลับมาจะมาคุยในเรื่องของการเมืองว่า
นะคะ
เลือดเนื้อเชื้อไขรวมจนถึงเลือดเข้มข้นทางด้านการเมืองของท่านสสปรีชาพลเป็นยังไงบ้างค่ะพักกันสักครู่ค่ะ
ความสามัคคี เราหลงลืมคำนี้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เราเคยยิ้มแย้มให้กัน เราเคยมีน้ำใจต่อกัน อย่าให้ความขัดแย้งเพียงเล็กน้อยมาทำให้เราแตกแยก หันหน้าเข้าหากัน รับฟัง พูดคุย และยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกัน สำนึกในสิทธิและหน้าที่ของตนเอง เราจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะผลักดันให้ชุมชนเกิดความสงบ ความสุข ความสามัคคี กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย
การเตรียมความพร้อมก่อนออกเดินทาง ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนน ผู้ขับขี่ควรเตรียมสภาพร่างกายให้พร้อม นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงการทานยาที่ทำให้มีอาการง่วงนอน เพื่อป้องกันการหลับในขณะขับรถ ที่สำคัญต้องไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนขับขี่รถอย่างเด็ดขาด ตรวจสอบสภาพรถให้พร้อมใช้งาน ทั้งสัญญาณไฟ พวงมาลัย ระบบบังคับเลี้ยว โดยเฉพาะเบรกต้องใช้งานได้ดี ตรวจสอบลมยางให้เหมาะสมกับสภาพถนน เพื่อให้สามารถเกาะยึดถนนได้อย่างปลอดภัย รวมทั้งจัดเตรียมอุปกรณ์ไว้สำหรับใช้กรณีฉุกเฉิน เช่น แม่แรง สายไฟพ่วงแบตเตอรี่ และเชือกสลิง ศึกษาเส้นทางก่อนออกเดินทาง หากเส้นทางอยู่ในระหว่างก่อสร้างหรือซ่อมแซม ให้เลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นที่มีความปลอดภัยมากกว่า ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด คาดเข็มขัดนิรภัย และสวมหมวกนิรภัยทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยตลอดการเดินทาง การเตรียมความพร้อมก่อนออกเดินทาง ช่วยลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุ และเพิ่มประสิทธิภาพในการขับรถให้ดียิ่งขึ้น กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ป้องกันภัยเชิงรุกบรรเทาทุกข์เมื่อเกิดภัย
แนวคิดนโยบายของผู้บริหารพร้อมด้วยสมาชิก ก็มีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาท้องถิ่นใครๆก็อยากจะให้ท้องถิ่นมีความเจริญก้าวหน้าโดยให้มี ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม ในนโยบายของ เทศบาลตำบลท่าทองใหม่ก็เช่นกันนะครับที่จะให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการทำหน้าที่ตรงนี้ก็เป็นนโยบายหลักธรรมาภิบาลทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้นะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็การบริหารการจัดการก็คล้ายๆกันเหมือนกันแต่ว่าตรงไหนที่ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน ดีที่สุดแล้วมากที่สุดตรงนั้นคือจะประสบความสำเร็จในการ
ค่ะกลับเข้าสู่รายการลูกราชสีห์นะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากลูกราชสีห์ครอบครัวพงษ์พานิชมาอยู่กับเราค่ะ เมื่อเบรกต้นเราคุยกันไปเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวที่ คำสอนของคุณแม่คุณพ่อที่ส่งผลให้ท่านร้อยโทปรีชาพลนะคะ ได้เติบโตมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนที่ถือว่าเป็น ขวัญใจของชาวบ้านได้รับเลือกเข้ามาถึง3สมัยนะคะ คราวนี้คงจะต้องมาคุยกันว่าทราบมาว่าจบทางด้านเศรษฐศาสตร์การเมืองแปลว่ามีความตั้งใจตั้งแต่แรกที่จะเข้าสู่การเมืองตั้งแต่เล็กหรือเปล่าคะ
เดิมทีเดียวนะครับผมตอนปริญญาตรีเนี่ยผมเรียนวิศวะนะครับแล้วก็ตอนปริญญาโทเนี่ยถึงหันมาเรียนทางด้านเศรษฐศาสตร์แล้วก็การเมือง
ค่ะ ค่ะ
นะครับจริงๆความสนใจเนี่ยมันก่อเกิดขึ้นมาช่วงไหนก็จำไม่ได้ exactly นะว่าช่วงไหนแต่ว่าก็เป็นช่วงที่เติบโตมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีความสนใจ
ค่ะ
ในเรื่องของความเป็นอยู่ในเรื่องของเรื่องข่าวสารบ้านเมืองนั่นคือความสนใจของเรา
อืม
นะครับแล้วก็มีความสนใจมาเรื่อยๆจนอายุ 20 ปีเนี่ยนะครับก็คุยกับคุณแม่ว่าอยากเป็นสส
อืม
อยากทำงานการเมืองตอนนั้นไม่ได้คิดเป็นสสครับอยากทำงานการเมือง
ค่ะ
นะครับแล้วก็เลยเริ่มในการที่จะขวนขวายครับแล้วก็ตั้งแต่เด็กจริงๆแล้วเนี่ยก็มีโอกาสได้ผ่านทางงานทางการเมืองมาบ้างเพราะว่าทางครอบครัวของคุณแม่เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้าสาวนะครับคุณรัตนาพรสมบูรณ์เนี่ยเป็นสมาชิกสภาจังหวัดมา5 สมัยเหมือนกันสมัยเด็กๆก็จะเดินไปแจกใบปลิวไปตามไปปราศัยที่ไหนก็จะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จะซึมซับ
ไปฮะ
ที่ขอนแก่นกันเห
บรรยากาศ
ที่ขอนแก่นนะครับใช่เขตเลือกตั้งปัจจุบันของผมเนี่ยแหละฮะ
รอคะอ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เลยมันก็เลยกลายเป็นความสนุกแล้วความท้าทายนะฮะของเราที่เราอยากจะเข้าสู่วงการการเมืองเพราะว่าการทำงานหลายๆอย่างเนี่ยผมเชื่อว่ามันวัดด้วยความสำเร็จจาก
อืม
หลายปัจจัยนะครับแต่งานการเมืองเนี่ยความสำเร็จจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดการสนับสนุนของพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เป็นเรื่องของการที่จะเข้าหาพี่น้องประชาชนแล้วก็เป็นสิ่งที่ ตั้งใจนะครับแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในระดับหนึ่งนะครับณขณะนี้
ค่ะ คุณแม่
จะมีแววตั้งแต่เด็กแล้วค่ะแขกมาบ้านเนี่ย
ค่ะ
คุณตาคุณยายมาจากไหนไปอะไรคือจะเข้าไปคุกคีไปพูด
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งต่างกับลูกสาวสองคน
อืมค่ะ
แขกมาจะวิ่งวิ่งเข้าห้องเลยนะคะนี่เขาจะมีลักษณะแบบนี้คือโอภาปราศัยเก่งนะคะแล้วก็
ค่ะ
ไม่ชอบเรียนอะไรที่ต้องท่อง
อื
เก่งคณิตศาสตร์เก่งไอ้พวกอะไรทาง
ม เชิงวิเคราะห์
เชิงแบบเนี้ย
ค่ะ
นะคะแล้วทีนี้ไอ้สิ่งที่น่าแปลกใจคุณพ่อเนี่ยจะมาเล่าให้แม่ฟังเสมอเวลาคุยกับลูกนะ
ค่ะ ค่ะ
แม่ลูกชายมันรู้เรื่องหมดเลยนะเหตุการณ์บ้านเมืองในเมืองไทยเป็นอะไรใครเป็นอะไรตำแหน่งอะไรรู้หมดเลย
อ๋อ ค่ะ
แสดงว่าลึกๆแล้วเขาสนใจ
อื
นะคะทีนี้เขาก็ได้เรียนสิ่งที่เขาชอบเรียนวิศวะเพราะตัวเลขดังนั้นสมองดีแล้วได้เกียรตินิยมด้วยนะคะ
ม ค่ะ ใช่ค่ะ เก่งจังนะคะ
เสร็จแล้วก็เปลี่ยนมหาวิทยาลัยมาเรียน ปริญญาโทก่อนจะเรียนปริญญาโทก็มาคุยกับแม่คุณแม่ครับ
ค่ะ
ลูกจะเรียนอะไรดี สนใจทั้งการเมืองสนใจทั้งเรื่องตัวเลขอะไรแม่ก็บอกว่าเวลานี้คนเขารบกันเนี่ยรบกันทางเศรษฐกิจนะลูก
อืม
เขาไม่ได้ใช้กำลังนะ
ค่ะ
ไอ้พวกใช้กำลังเนี่ยคือพวกป่าเถื่อนนะพวกปฏิวัติรัฐประหารทั้งหลายเนี่ยนะ บอกว่า เขาลบกันด้วยสมองนะลูกแล้วก็ใครเนี่ยจะเป็นมหาอำนาจเนี่ยต้องคุมเศรษฐกิจได้ แม่ว่าเรียนทางเศรษฐศาสตร์น่าจะดีนะลูก
อืม โห
เขาก็เลยไปเลือกเรียนเศรษฐศาสตร์การเมือง
ค่ะ
คือผู้ปกครองก็มีส่วนนะสำหรับการเรียนของลูกในการชี้แนะแต่สิ่งที่ระเบียบรัฐเนี่ยกับท่านเสริมศักดิ์เนี่ยจะทำเสมอมาคือแล้วแต่ลูกจะเรียนอะไร
ค่ะ
ขอให้ลูกเรียนในสิ่งที่ลูกรักและลูกชอบและมีความสุข
อืม ค่ะ
ไม่เคยบังคับลูกค่ะ ไม่เคยบังคับเพราะฉะนั้นลูกคนโตก็เรียนรัฐศาสตร์
อ๋อ
นะคะแล้วก็เขาก็ไปเรียนโทที่อังกฤษ
ค่ะ
จบด้านการจัดการการบริหารจัดการคนที่สองก็เรียนโทที่อังกฤษ
อืม ค่ะ
ด้านการพัฒนาชนบทแล้วก็มาช่วยงานสมเด็จพระเทพ
อืม ค่ะ
จบอักษรศาสตร์จุฬาแล้วก็ไปเรียนโททางด้านพัฒนาชนบท
ค่ะ
แล้วก็มาช่วยงานสมเด็จพระเทพอยู่7 ปี
โอ
แล้วก็ลาไปเรียนปริญญาเอก
้ ตอนนี้ทำปริญญาเอกอยู่
ตอนนี้ใกล้สำเร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นผลพวงที่ การเลี้ยงดูที่
ค่ะ
แม่จะไม่เข้าใกล้มากแต่คอยชี้แนะอยู่ห่างๆ
อืม
สำหรับสสเนี่ยเขาได้ทำสิ่งที่เขารัก
ค่ะ
ค่ะ
ท่านสสคะเผื่อมีน้องๆหลายๆคนที่กำลัง สงสัยว่าเอ๊ะเศรษฐศาสตร์การเมืองเนี่ยมันคือการเรียนแบบไหนคืออย่างวิศวกรเนี่ยในเมืองไทยจะมีหลายคณะใช่ไหมคะแต่พอเป็นสาขาวิชานี้ดูเหมือนกับว่ายังไม่ค่อยที่จะมีคนรู้จักมากนัก
ครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเรียนเรื่องปรัชญา
อื
นะครับทางด้าน
ม
ทางการเมืองก็จะมีปรัชญาทางการเมืองทางเศรษฐศาสตร์ก็จะมีปรัชญาทางเศรษฐศาสตร์ทีนี้เนี่ยเขาก็จะปรัชญาของท่านเหล่านั้นเนี่ยในอดีตเนี่ยซึ่งสร้างชื่อแล้วก็มีชื่อเสียงทางเศรษฐศาสตร์การเมืองเนี่ยมาสอนเราแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
apply กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในโลกปัจจุบันซึ่งมันจะมีโมเดลทางเศรษฐศาสตร์หลายอย่างด้วยกันนะครับก็เป็นสิ่งที่เรียนแล้วก็ดีครับเป็นความรู้ซึ่งก็เป็นการปูพื้นฐานให้เรามีลักษณะความคิดการเรียนวิศวะก็มีการสอนเป็นการสอนให้เรามีความคิดอีกแบบหนึ่งอาจจะเป็นตรงๆทื่อๆประตูคือประตูเรียนเศรษฐศาสตร์ก็ไม่มีอะไรตายตัวนะฮะมันจะมีปัจจัยอื่นที่จะมาทำให้คำตอบของเราสุดท้ายเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้เสมอมันก็เป็นการสอนให้เรามีกระบวนการทางความคิดซึ่งก็เป็นไอเดียหลักของการเรียนนะครับการเรียนคือการสอนให้เรามีความคิด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
สอนให้เรา ใช้วิธีการคิดซึ่งแตกต่างกันไปในสาขาวิชาที่เราเรียน
ค่ะ
เรียนวิศวะก็เรียนวิศวะโครงสร้างใช่ไหมลูกหรืออะไร
อ
ครับ
ค่ะนะ
ืม
คือเหมือนกับว่าเขาคิดกรอบที่มันมีเหตุมีผลแล้วก็
ค่ะ
สามารถที่จะมาใช้ได้ตอนทำงานการเมืองนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการอภิปรายเรื่องอะไรดูลูกแล้วก็ชื่นใจ
อืม
นะคะไม่ใช่ว่ามายอกันแต่ว่าสิ่งที่แม่พูดเสมอนั้นก็คือ
ค่ะ
ลูก เจ้านายของลูกคือประชาชนนะ
ค่ะ
แล้วก็งานของลูกต้องเด่นทั้งในสภาและ ให้ความรักกับประชาชนถ้าลูกเอางานสภาอย่างเดียวเนี่ย เก่งอย่างเดียวไม่หันมาดูประชาชนลูกก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปนั่งทำงานอีกนะเพราะประชาชนอาจจะไม่เลือกลูกลูกอาจจะทำงานเก่งจริงนะคะเพราะฉะนั้นสองอย่างจะเดินคู่กัน
ค่ะ อืม ค่ะ
มาถึงณเวลานี้ถ้าถามแม่ว่าแม่ภาคภูมิใจไหมภูมิใจในตัวลูกชายมากๆนะคะก็คิดว่าสิ่งที่เราเหนื่อย
ค่ะ
เหนื่อยเลี้ยงลูกเวลาป่วยที่ป่วย3 คนสามีก็อยู่ต่าง้จังหวัดเลี้ยงดูเองอะไรเองตัวกลางวันตัวเองก็ทำงานอย่างเงี้ยนะคะมันก็คุ้มค่ากับการที่เราทุ่มเท
โอ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเขาจะเป็นบุคลากรที่ไม่สร้างปัญหาให้ประเทศแต่กลับจะ ทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับบ้านเมืองและสังคม
ค่ะ
นะคะแล้วเป้าหมายของแม่นั้นวางไว้ให้เขาเดินสู่ทิศทางที่เขาจะไม่ต้องมากังวลว่าเขาจะเป็นแค่สสนะเขาจะต้องทำงานที่เพื่อชาติและบ้านเมืองที่ใหญ่กว่านี้
อืม ค่ะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่คุณแม่ใช้คำว่าจะต้องเป็นจะต้องมีบทบาทสองด้าน
ครับ
ด้านหนึ่งก็คือจะต้องอยู่เหมือนกับว่าทำงานในสภาอีกด้านหนึ่งไปพบกับประชาชน
ครับ ครับ
เมื่อกี้นอกรอบคุยกันว่าตอนหาเสียงเนี่ยท่านสสใช้ภาษาอีสานเลยในการที่จะหาเสียง
ก็ ครับก็มันเป็นธรรมดาแหละครับการใช้ภาษาถิ่นก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยหนึ่งคือเข้าใจง่าย
ค่ะ ค่ะ
สองเนี่ยการพูดภาษาถิ่นเนี่ยก็ทำให้มุกต่างๆหรือว่า คำพูดต่างๆซึ่งสามารถเข้าถึงแล้วก็กินใจกับพี่น้องประชาชนได้มากขึ้น
แต่เห็นบอกว่าไม่ได้ฝึกง่ายๆเลยท่านเสริมศักดิ์เองอยู่กับท่านระเบียบรัฐมานานก็ยัง
นะครับ
37 ปี
<laughs> ก็ยังไม่พูดไม่ได้แล้วทำไมถึง
ยังพูดไม่ได้เลย แต่นี่ความมุ่งมานะความเพียรความตั้งใจไงคะเป็นคนตั้งใจสูงมากพูดครั้งแรกไปปราศัยหาเสียงตอนเลือกตั้งครั้งแรก
ค่ะ อืม ค่ะ
แม่ไปฟังที่สารวัตรนะ
ค่ะ
บนสารวัตร ศาลาการประเรียนอะ แม่น้ำตาไหล
อื
ไม่รู้ตัวเลย
มค่ะ
สงสารนะคะพูดผิดพูดถูกแต่ก็พยายามพูดแล้วมันได้ใจนะ
ค่ะ
ได้ใจพี่น้องประชาชนบักไส้หลาพี่น้องจะเรียกบักไส้หลา
แปลว่าอะไรคะ
คือลูกชายคนเล็ก
อ๋อบักไซลาค่ะ
บักไส้หลา ลูกชายคนเล็กเนี่ยเขารักไงเขารักของเขา
ค่ะ อืม
ถ้าถามถึงสสปิยพลบักไส้หลาพี่น้องจะรู้จักหมดนะทั้งเขต
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นสมญานามที่ชาวบ้านมอบให้ด้วยความรักนะคะมีเรื่อง
พี่น้อง9 อำเภอนะเขตเลือกตั้งครั้งแรกใหญ่มาก9
ค่ะ
อำเภอ
ค่ะ
ตอนนี้เหลือ4ใช่ไหมลูกเหลือ4
ครับ
อืมค่ะมีการจัดแบ่งการจัดสรรใหม่
อำเภอ ค่ะ แบ่งเขตใหม่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้พอจะเล่าเรื่องอะไรที่เป็นเหตุการณ์ที่ ในช่วงหาเสียงที่ทำให้เราคิดถึงคุณพ่อคุณแม่มากๆเลยว่านี่แหละเป็นเพราะคำสอนของท่านทั้งสองนี่เองทำให้เราเนี่ยเหมือนกับจะเรียกว่าอะไรคะได้เอามาใช้ณวันนั้น
คือจริงๆแล้วเนี่ยหลักการง่ายๆเลยครับการทำงานการเมืองเนี่ยที่คุณพ่อคุณแม่สอนนะฮะแต่ละคนอาจจะมีแนวความคิดแล้วก็แนวทางในการทำงานแตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
แนวในความคิดของผมที่ได้รับการปลูกฝังก็คือว่า เราทำงานการเมือง